สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นตามทองคำตลาดโลกหลังจากที่ราคาปรับตัวลงแรงเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 33.465 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ทองคำสปอร์ตปรับตัวขึ้นโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 3,247.93 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 101.177 จุดด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 1.15 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 945.41 ตันหลังจากที่ราคาปรับตัวลงแรงแต่ระดับต่ำสุดที่บริเวณ 3,201 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยทองคำได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าขึ้นของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมถึงมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและประเทศคู่ค้าล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐส่งสัญญาณว่าสหรัฐนะคะอาจบรรลุข้อตกลงการค้ากับอินเดียญี่ปุ่นและเกาหลีใต้และยังกล่าวอีกว่ามีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงกับจีนด้วยเช่นกันขณะที่สื่อจีนระบุว่าสหรัฐได้ติดต่อมายังจีนเพื่อขอเจรจาเกี่ยวกับภาษีศุลกากรที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเรียกเก็บจากจีนในอัตรา 145% ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันทองคำสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐประจำเดือนเมษายนทั้งนี้ตัวเลขข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยอัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,240 ดอลลาร์ 3,237 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,223 ดอลลาร์ 3,214 ดอลลาร์และ 3,201 ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 3,259 ดอลลาร์ 3,277 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 3,294 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 2 พฤษภาคมปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ8 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 8 ปรับลดลงมา 50 บาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 100 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ